เพราะว่ายังกลางคืนยังถือดีมันเนาะพี่น้องเอ้ย
ใหญ่เนาะสัว
เมียนบ่พี่น้องครับ
มาเลยบัวปลาไปเลย
เอาเมีย ยังคืนยังถือดีไปนี่ไหม จวด สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับผมครับสำหรับคลิปนี้กะอยู่ที่ทำการพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กำลังหาแนวกินแรงพี่น้องมื้อนี้กับน้ำทีมโดยลุงฝนแน่ทางนี้กับป้าใจแน่พี่น้องครับผมครับทางนี้กำลังเก็ด ดังฟืนดังไฟพี่น้องครับผมโอ้เดี๋ยวนี้เวลาทุ่มกว่าพี่น้องครับ ลุงเขียวกับหักกะลุกพี่น้องครับลุกขึ้นมาได้หิวข้าวแล้วลุงเนาะ
ครับผม
<laughs> ก็เลยยากลุงฝนพี่น้องครับผมครับต้องได้ไต้ไฟ
มาแล้วนอน
ตึกแหพี่น้องเอ้ยปกติ
มีงานยังมีแต่นอน
เออปกติเป็นคนขี้หนาวพี่น้องครับแต่ว่าในเมื่อบ่มีอาหารการกินแล้วต้องได้จำเป็นเนาะลุงเนาะ
โอ้ยบ่ได้ว่า
เออ <laughs> หนาวเลยโคตรเอา อ๋อเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย
ตึกไปชี้เฮียตึกไปฝนไปอยู่ให้
เออพี่น้องเรือก็มี
ตกเนี่ย
<laughs> ญาติตกเงือง นี่นะพี่น้องครับผมว่าเพราะว่ายังกลางคืนยังถือดีพี่น้องพี่น้องเอ้ย
ใหญ่เนาะสัว
เมียนบ่พี่น้องครับ
มาเลยบัวปลาไปเลย
เอาเมีย ยังคืนยังถือดีพี่นี่ไหม จวดเอ้ย มันเป็นน้ำคนบ้านบ่เป็นเด้อหอยแห่ของบ่บ่ปลดเนาะ
บ่กลางเลยเถ่า
<laughs> บ่กลางเลย
นั่นละนั่นละ
แหบ่กลางเลย
มันใหญ่กว่าตัวปลาอยู่แล้วล่ะ
อืมมั่นใจบ่ลุง
ว่าย
แหของกันต้น
อันฝนตึกเดี๋ยวมันบ่ได้มันมันหูไปไปอย่าง
เนี่ย มันก็สิรู้ก็รู้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า ลองเบิ่งดูพี่น้องครับ
บ่มีเนี่ยกับพี่เนี่ยกูบ่ได้ขึ้นยานเม็ด
<laughs> สามานเฮาพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ
มือเขาขายมันนี่
อืมง่ายขึ้นมาแล้วพี่น้อง นี่มาคักมันแน่ให้น้องพี่น้องเอ้ยคำว่าก็ได้พี่น้องครับ
ปลาเหลี่ยมมากมากที่สุด
ใช่ แม่นกบบ่ลุงวะ
เอามาเอามาไปตึกไปชี้เหี้ยตึกให้เอามา
เออคือคือคือ
พี่ดอก
ฉันบ่มีว่าต้องเอา
เออง่ายขึ้นมาซะก่อน
ตึกเนี้ย
บ่เกินความสามารถเฮาดอกเว้ยลุง
ฮะ
บ่เกินความสามารถเฮาดอก
ตั้งไฟแล้วเอาไปใส่ไฟมันก็สุกกับป่าไหมข้าวเดียวก็ได้กินตัว
อืม
ละโอ้ยอีน้องมามาติลูก น้องมามาติ
อันเดียวอันเนี้ย
เอามาเอามาแหมาละ
<laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยมาทางพี่พี่น้องครับเฮาครับผมครับตอนนี้กะความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่หั่นพี่น้องครับผม โอ้โหนะ ค่อยๆครับค่อยๆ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  อืออ๋อ เออพี่น้องมาเนี่ยเฮา เกี่ยวกับอยู่ทางกลางนองเลยพี่น้อง ลองเบิ้งครับผมครับตึกแหงกลางคืนพี่น้องเอ้ยไปได้นอนพอได้อยู่ได้กินมาเนาะพี่น้องครับ จากไผ่เป็นไผ่แล้วได้เพียงเรื่องงานนี่พี่น้องครับ
ตามไว้
หมดหมดจะอยู่ตรงกลาง
ลงหอดไปฮะ เด็กนี่
เอาพี่น้องเฮา ถ่ายจากหน่อยได้เพียงเด้อ จึงมากินน้ำกันพี่น้องครับขึ้นว่า
ไอ้โดนเติบ
<laughs> หาจากหน่อยพี่น้องครับจึงถ่ามาอยู่มากินผุนลุงเขียวขึ้นมาแล้ว โอ้ จังสีได้แม่พี่น้องครับจังว่าเซียนแม่ พุ่นน่ะตาหยะเลย เต็มเผาอาญะพี่น้องครับขี้ดิน เอาติดตามพี่น้องครับทางนี้ดังไฟไปถ่าแล้วบ่มีปัญหาเนาะป้าเนาะ ไม่ได้เป็นลงเป็นล่างอย่างดอกที่ดังไฟไว้เนี่ยคือบ่พลาดแน่นอน
บ่พลาดได้แท้
<laughs> ใส่เวลาอีกหน่อยได้อเด้อโอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ก็ลงน้ำเรียบร้อยเนาะลุงเนาะ
ครับผม
โอ้เพิ่นว่าบอกคือปานใดพี่น้องครับ บอกคือบ่อย่างปานใดก็เลยว่า เฮ็ดใหม่พี่น้องครับผมครับบัดนี้เปลี่ยนแนวกินพี่น้องครับโอ้ กินยากเลยพี่น้องเอ้ยปลากอะไร อืม เปลี่ยนแนวกินทันตัวพี่น้องครับมากินกบดีกว่าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไอ้เบิ่งน้องกันพี่น้องครับกบเขาจะหมานหรือบ่หมานพี่น้อง มาฮอดมองฮอดบอลแล้วลุงเนาะ
ครับผม
หากบไปต้มพี่น้องเอ้ยปลาเพิ่นว่าเพิ่นว่า ก็กินยากแท้เพิ่นว่าปลาพี่น้องครับเอากบนี่แหละเพิ่นว่าเอาแม่ ปึ๊บ เรียบร้อยปะ โอ้ ยกโชว์นะโชว์นะโชว์นะ
นี่ครับ ครับครับอย่าห่วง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 
<laughs>
ครับผม
โอเคโอ้ย้อนผ่านโอ้ย่อผ่านโอ้ย่อผ่าน
พานโนย่อครับพานโนย่อ
ผ่านโอ้ย่อแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ครับไปต้มแซ่บๆแล้วลุงเนาะ
ครับต้มใส่ใบขามอ่อนครับผม
สุดยอดเลยแต่ลุง
โอ้สุดยอดครับ
อันนี้คือกบธรรมชาติป่ะเนี่ย
ผมธรรมชาติครับ
พี่น้องครับเปลี่ยงน้ำให้น้ำหน้า
อยู่นี่อยู่น้องอยู่น้องของวิถีสานเฮาสิบ่มีกบเลี้ยง
ครับผมเพราะว่าเขาปล่อยธรรมชาติเลยเนาะครับเนาะ
ธรรมชาติหมด ครับผมแม่นครับ
แต่ว่ามันหาหลายแน่พี่น้องครับผมครับอืมเพราะว่าเขาเอาพ่อแม่มาลงพี่น้อง
หลายหลายหลาย ควร ควร ควรตาเหลียวมากๆอยู่คนน่ะอยู่ข้างฟังทางมึงไหม
อืม นี่แหละ
เอามัดขึ้นไปมัดขึ้นไป
เนี่ย มาขึ้นเด้อโดดออกเวิร์ดเด้พี่น้องเอ้ย เนาะไปเนาะลุงเนาะไปต้มน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
เอาพ่อหรอบ่เนี่ย
พอแล้วพอแล้วพี่น้องครับผม
พ่อหาหก
เอ้ยมาแบบนี้กับทั้งนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับครับเอากบลงเรียบร้อยลุงเนาะ
ครับผม
ต้มต้มกบใส่ใบบักขามพี่น้องเอ้ยตึกป่าบ่ได้พี่น้องครับเต้ต้มกบนี่แหละพี่น้องครับผมนี่
นี่ครับ
ราชาชูรส
ราชาสุรสสุดยอดครับ
<laughs> เอาลงลุง
ใส่ครับผม
เออเออพี่น้องเอ้ย
ใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่ไรเสียบไรครับ
อืม ตัวนึงแรงตัวนึงแรงพี่น้องครับเป็นอย่างกินก็ได้พี่น้องเอ้ย
ยั่งบานเนี่ยยั่งอีกอันนึงบานเนี่ย
ยังยังครับผม
อันนี้ ครับผม
รถราชาอีก
รสราชาใส่ลงไปอีกครับผม
โอ้พี่น้องเอ้ยปะเนี่ย นี่ไงพี่น้อง
คือบอกแล้วนี่
อืมมันเบิดบ่
มอยมันเหมือนมันนั่นคนมันนั่นเฮ็ดไว้เคยไว้บ่พากันนั่นมันได้เป็นแบบนั้นไหม
อืม โอ้มันเหนียว
มันได้เปื่อยไหมเออคนบ่มัดปากกินเราบ่มัดปาก
แม่นอยู่ครับมันล้มเข่า
มันล่มเขานี่คนบ่มัดปากไว้เห็นบ่ เหนียวเป็นนั่นเลย
โอ้พี่น้องเอ้ยบัดนี้มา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 พี่น้องครับ
นี่ครับผม
ใช้จังน้อยนึงอีก โอ้รสราชาพี่น้องครับ
รสราชาครับผม
อืม ขอย่อพานแล้วพี่น้องครับบัดนี้ห้อง
ปั๊บ ครับขอย่อพัน
อืมได้กินง่ายครับพี่น้องในห้อง
กินอีสานบ้านเฮากินแบบง่ายๆครับ
ครับผมอันนี้ว่าตะเต่าหิวพายใส่มาแบบเอ็ดแก้วทีหลังมันบ่
แก้วเฮ็ดไว้แล้วครับผม
โอ
อันนี้บอกพริกก็ยังมาใส่แล้วน้ำปลาครับ
้ น้ำปลาจังน้อยพี่น้องเอาโอเช่แล้ววันนี้พี่น้องครับผมอุ้ยต้มกบพี่น้องเลย เอาแล้ว บวกเข้มบวกน้อยพี่น้องเลย
โอเคครับโอเค
พอดีแล้วมาลุง
พอดีพอดี
เอาเสื้อลุงเขียวพี่น้องครับผมครับฝีมือในการเรียนหาว่าต้องห่วงเลยพี่น้องครับ
เปรี้ยวแล้วครับ
เป็นไงครับผม
สุดยอดครับ
สุดยอดเลยมา
สุดยอด
โอ้มา
ต้มสมกบนี่โอ้สุดยอดเลยครับใครไม่ได้กินนี่ยานั่นเลยครับ
มา เอออย่าพาวา
ครับผมพอแล้วครับ
<laughs> มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย
เปรี้ยวแล้ว อื
พี่น้องพี่น้องครับผมครับผมนะ
มหมูกับพ่อหมูบัน
อร่อยยั่วๆอร่อยยั่วๆพี่น้องครับผมครับ
สุดยอดครับ
เอ้ยต้มสมกบพี่น้องเอ้ย
ขันตาเขียวเห็ดว่าไผ่มาพ่อแสบไปพูดนั่นเลยโอ้ย
เออ แสดงว่าแสดงว่าบ่สบายแล้ว
สบายครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับพี่น้องโอ้ย พร้อมด้วยแจวพี่น้องครับโอ้น้ำจิ้มแจวรสเด็ดนะลุงเนาะ
ครับผม
เอาไปไปไปพี่น้องครับไปกินน้ำกันมื้อนี้เฮา
ไปอยู่ไปกินน้ำกันครับ
ไปไปพี่น้องเนี่ยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยยังคักวันนี้หลายพี่น้องครับต้มกบพี่น้องครับต้มซุปต้มกบใบมะขามอ่อน
แม่นครับผม
ผู้หนาพร้อมด้วยแจวพี่น้องครับผมครับมื้อนี้มีแกงหอยแน่มีซุปหอยใส่บักทั่วพี่น้องครับนี่เยอะกี่เป็นมีซุปน้ำไหม
โอ้ ผมวางหอยเอามานี้
ครับ
เอาไปเอาไปพี่น้องครับคุณมักหอยก็มี
แล้วพ่อจะลองมึงเนี่ย
พ่อจะร้องหยังพ่อ
จำน้ำลองมึง
ว้ายมันมีตอนให้กินคือจำน้ำตัวนี้
โอ้ ย จำบ่นี่แม่เบิ้งนี่แม่นี่แม่กินแบบกินแบบเสียบๆนี่แม่
<laughs> พูดอ่ะพี่น้องครับอุ้ยกบแม่พี่น้องเลย
นี่ไหมครับ เอ้ย ตักออกมาครับเนี่ยกินเป็นตัวนี่ครับเนี่ย
ต้องกินเป็นโต อืม
นี่โอ้ยมากเลย
จำแจวบ่เนี่ยพี่น้อง จุแจวลงไปพี่น้องเลย
ครับ
พูดนะมาบเข้าไปพี่น้องครับเออสุดยอดเลยเอาแม่พ่อสมบูรณ์
สุดยอดครับ อืม
อือน้ำลายแล้วพี่น้องครับพ่อสมบูรณ์ก็ได้
กะ
มัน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 ครับ
กะจำน้ำแล้ว จำน้ำแล้ว
<laughs> โอเคโอเคนะครับแขวบดีไปไหนพ่อสมบูรณ์ก็ได้ไปตาให้กินข้าวไม่ดอกพี่น้องครับด้วยนี่
บาจะเปลี่ยนดอก
ไปตาซื้อเนื้อมาปั่นก้อยดูๆอยู่
พ่อว่าจะเปลี่ยนลูกหินอยู่ดอก
สดน้ำบางคน
ครับผมครับผม
ลูกหินบ่ดีพ่อว่าจะเปลี่ยนอยู่
ครับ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 อยากจัดให้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ต้มกบพี่น้องเอ้ยมามามาพี่น้องครับไปนี่
อื ม
มาเขาแรกน้ำกันครับ
อืมตึกแห่ว่ามันสิได้ปลาว่าเพิ่นว่าตึกไปตึกมากำลังสิได้แล้วเอ้ยเพิ่นว่าอยากกินกบเพิ่นว่าขึ้นได้ขึ้นมาอยากกินกบดีกว่าเนาะบ่ได้กินแต่หึงแหละ
แมนครับผมไม่ได้กินต้มสมกบโดนแล้ว
ครับผมครับผม
เอ้
ปลาไว้ก่อน
ยพี่น้องเอ้ย
บายกินยำได้ก็ได้ครับ
อืมบ่แต่ได้กินคักพี่น้องครับตรงไหนตรงหน้าเฮาแม่โอ้โดนสมบูรณ์ครับเนาะลุงเนาะ
ครับผม
เออกบกบธรรมชาติพี่น้องครับกบบ่เกิดแง่คือ
โอ้ยเบิ่งไง เบิ่งไง อืม
มันก็มักอยู่จังสิตัวเนาะกบเนาะมักน้ำห้วยน้ำหนองสิเนาะกบเนาะ
ครับครับ
พี่น้องเอ้ยเป็นไงคนน่ะ
อืม
สดน้ำได้พ่อ
เป็นไง
สุดยอด
อื
จะคิดที่ยังแท้จะกินที่ยังก็กินเถอะ
ม
อ่า
นี่ไปบอก บ่ปั้นเขาจนเหนียวเลยนะ
ก็เบิ่งไปอยู่ละ ก็เบิ่งไปอยู่
จ้องนั่นจ้องนี่เฮ้ยกินกับว่ากินเนาะ
อันไหนเป็นตาแซ่บก็สิกิน
ต้มสมกบนี่ครับเบิ้งแน่นี่
เออ ว่าสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยมึง
ว่าน้องอาจจะได้เอาผักก็จะตำกันนะฮะจะใจตำกันนะ
<laughs>
บ่แม่นมันหาแนวสิกินมันหลายอย่างนะ
เออคึดคึดอยู่นะมันหลายอย่างก็สิกินยังมาตะบุงกันแล้วแต่เบิ่ง
แต่พ่อคือได้
จังซี่ล่ะพี่น้องครับผม
แต่พ่อคือได้ไปเอาผักเมื่อตำกันนี่แบบนี้
นี่
เออเว้ยนี่ซุป
โอ้ยยำยากก็เสียนกบอีก
ว่านี่ละหน่อไม้ละมักมังสวิรัติเนาะ
ว่าสิเอา นั่นมาฝานสู้กินกระคักไปว่าเพิ่นบ่ขาย
มาครับผม
อืม
มาเสียบมาน้องกันครับผมโอ้ยกินขอเลี้ยงกันนะครับผมเนาะ
ครับผมครับครับ แมนครับผมว่าไงว่ามื้อนี้ว่าสิฝานเนื้อสิงโตพี่น้องครับนอนถ่ายจนค่ำก็เลยบ่ได้กินเนาะลุงเนาะ
ครับมันคือว่าขายเนี่ยขาย
ผิดพลาดผิดพลาดพี่น้องครับมื้อนี้
วันผ่าสิ อันนี้ตาโอ้ยจับขาจุเลย
โอ้ยฉีกเป็นตัวเลยพ่อกินเป็นตัวเลยพ่อ
จุเลยครับ นี่ไปกินเลยครับนี่ ไปเ
เอาแล้วเอา
โอ้
นี่ยไปสมเด็จแปลนั่นนี่เขาเจ้าเฮ็ดต้มสิล่ะ
แล้วเอาแล้ว ครับ
เบิ่งนี่
ครับ
อืม สุดยอดสุดยอด
โอ้ยต้ม
แล้วขาวมันตะมันนี่
ต้มสมพี่น้องครับผมครับสดน้ำฮ้อนๆพี่น้องพี่น้องครับผม
เปิดแหนมันนี่ใส่มาเปิดมาเป็นใจ
ต้มสมกบพี่น้องครับสดน้ำโก๊กโก๊กคนนั้นแมนหลีตัวนี้เนาะลุงเนาะ
ว้ายสุดยอดแล้วครับ
มาครับผม
ครับครับ
กินข้าวเลี้ยงกันครับผม
ว่าสมว่า
ครับผมเอ้ยครับผม
สุดยอด อาหารของเราก็ อยู่ อยู่ที่วิสานเฮานี่แหละ
ครับผม <laughs> พ่อเบิดจะขวดแล้วครับมื้อนี้
ก็หมดหน่อยนึง
<laughs> พอดี
พอดี กินก่อนแซ่บเนาะ
<laughs> ครับผม
แล้วว่ากินยังไง
<laughs> เบิดหน่อยนึงเนี่ยพอดีกินข้าวแซ่บพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเนี่ย การที่กินเขาวนี่อยากให้อ้วนนี่
ครับผมเอ๊ะจะไหนฮึ
ต้องให้เฮียเวยเพิ่นมาอยู่
โอ้เฮียเว้ยพากินข้าวดี
พากินเขาวครับคันเพิ่นบ่อยู่บ่ให้กิน
เออแม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
ฝากไปถึงเพิ่นนี่เด้อครับ
เออครับผมครับเฮีย
เออให้เพิ่นโทรมาหาพอสมบูรณ์ให้เพิ่นกินเขาวแน่
<laughs> อ่ามามาพี่น้องครับสุภูสุขคนพี่น้องครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องครับหรือท่านผู้
ครับผมครับผม
ชมที่กำลังดูอยู่นะพี่น้อง
ครับกินข้าวเลี้ยงกันครับผม
กินข้าวกินน้ำไปน้ำกัน ในอยู่ในกินมื้อนี้ก็แบบง่ายๆพี่น้องครับครับ
ผมไปเรื่องน้ำมันนี่สุดยอด
มื้อนี้ก็ต้มกบแน่ แกงหอยแน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าพระเอกเฮามื้อนี้ก็ต้มกบนี่แหละครับต้มกบชาติต้มกบธรรมชาติ
ครับผม
บ่มีแนวกิน
ต้มกบให้ต้มน้
จ้ำแจ่วก็แซ่บ
ำว้ายมาสร้างว่าวแต่จะคือเรื่องง่ายแต่พอเดี๋ยวนี้
เอ้า เอ้า
ว้ายมาสร้างว่าวเด้อว้าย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 มันก็สุดยอด
จ้ำแจ่วก็แซ่บ
ครับผมว่าง่ายว่าคนได้กินอ่ายาเจริญอาหารเพื่อนเนาะพ่อเนาะอยากกินข้าวแซ่บ กินกับหยังก็แซ่บว่าต่อไป
โอ้ยจังสิพอวางนี่เนาะ
ครับถูกแล้วละถูกแล้วถูกแล้ว อันนี้มียาดีพี่น้องครับผมครับคนกินข้าวแซ่บแสดงว่าคน
จักอาศัย
ครับผมผู้ใดกินข้าวแซ่บแสดงว่าผู้นั้นร่างกายแข็งแรงพี่น้องครับผมครับอืม
แม่น
ให้กินเลยครับให้ยากินข้าวแซ่บให้กินเลย
แมนแมนแมนครับผม
เสียอยู่อีกห้าสิบปียังเสียให้ตาย
<laughs>
อีกห้าสิบปีเด้อ
เออ
อายุอีกห้าสิบปี
สัญญา สัญญากันไว้เลยเด้มาเดี๋ยวนี้อายุว่าท่านหลายพอสมบูรณ์กันแล้วเดี๋ยวนี้หากหกสิบสี่หนึ่งพี่น้องหกสิบสี่หกสิบห้าหนึ่ง
ครับ อายุอีกห้าสิบปี
เออมันก็ประมาณร้อยสิบห้านี่ละบ่ได้หลายดอกปกติคนอยู่ร้อยยี่สิบพอดี
จะบ่ดึงปูไปอีกเตี่ย
อืม
เอาให้บ่ขันประกันมันสิขั้นกี่ขั้นยองอายุแค่ลอยอายุอีกห้าสิบปีพ่อ
เออว่าต้องอยู่หึงมันว่า
เนาะ เสียร้อยตอนนี้ได้ร้อยได้ร้อยจักปีเหรอเนี่ย
ห่วย บ้าเทียเป็น
ร้อยสิบห้าปีครับ
ร้อยสิบห้าปีอยู่พ่อละ ของกี่ขั้นจะจูง
หมายพวกบางคนอายุร้อยยี่สิบปียังไปก็มีเด้ยังยัง
จำเสียงแล้ว
ลุกเงี้ยวลุกไปหันไปนี่ได้อยู่พี่น้องครับผม ผู้เป็นแข็งแรงก็ได้พี่น้องครับผู้เฒ่าเก่าเนาะครับเนาะ
ครับผม เขาก็คุยนุ่งหัวมันเนาะ
แม่นครับผมครับเบาความเก่าเล่าความลางไปพี่น้องครับผมครับ
แม่นครับผม
เป็นการสนทนากันในวงเข่าพี่น้องครับผมครับการกินเข่าไปแน่บอกไปน้ำแน่นะพี่เนาะ
เขาก็คุยกันไปเรื่อยเนาะครับผมเนาะ
กินหลายๆคนกินหลายคนบอกคนไปกินกันไปมวนกันไปครับผม
ครับผมเอ้ยนะ อืม เออเอ๊ะแต่ไหนคือห้อยกระดอกกระเดียขึ้นหน้าเข่าขึ้นนั่นเอาแท้เดี๋ยวนี้พ่อ
มันเหนียวแล้วเหนียวแล้วเขา
โอ้ยอันนี้มันเขาไม่ได้กินเขาไม่ได้กินเนี่ยเขาไม่ได้กินเนี่ยสิงตัวเขากินอันนี้แทนไหนบ่ครับเนี่ย
ใช่
ได้ครับผมครับสมเนื้อสมเนื้อสมเนื้อ
ได้เนาะ นี่ครับเนี่ยสมครับเนี่ย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยคนน่ะ
เอา
เขาวางกันเถอะใช่
ฮะ
สุดยอด
นะพี่น้อง
สุดยอดครับ
นะ
นี่ครับ
สดน้ำโค
ก็ยอดอ้อนมันตัวไปอ่อนมัน
กมาบเข้าไปพี่น้องครับ
โอ้
อืม นะ
ขอบคุณแฟนๆ
ครับผมครับครับครับ
เอฟ ซี
ครับผมครับโอ้สุดยอดเลย
ทุกคน บางที่พ่อก็ไม่ได้ออก
ครับผมยากภารกิจพี่น้องครับ
ยากภารกิจ
อืมพ่อสมบูรณ์ก็สิเบิ้งให้เบิ้งหน้าดูแลนี่แหละพี่น้องครับ
เมืองให้เมืองหน้าเนี่ยก็ฝ่าผนำ
ครับผมบ่ค่อยได้ไปหาอยู่หากินธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องครับผมครับนี่ละ
ครับผมก็ได้ก็ว่าเป็นอย่าง
กินของ
ต้อนรับเสมอ
ครับผมเอ้ยครับวันนี้ได้น้ำใจพ่อสมบูรณ์
พ่อสมุนนี่ต้อนรับเสมอ
อันนี้ของหวานมึงหวานเนาะ
สุดยอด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 พี่น้องครับเอา
หอดหอดอันเดียวกัน อาหาให้ได้ครับผม
ครับผมสุดยอดแล้วล่ะพี่น้องครับผมครับก็จะฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม
สำหรับคลิปของวิถีอีสานครับพี่น้องครับว่าคลิปต่อไปพากันไปหาอย่าง
ครับ
ครับผมติดตามเบิ้งเรื่อยๆครับผม
มีอย่างไม่พี่น้องได้เบิ่ง ครับอย่างที่ตามกันเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานไว้สำนีครับผมครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ยพี่น้องเอ็ดต้มกบมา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 พี่น้อง
นะป้า
เฮ้ยแสบน้ำกัน
อิ่มไป